กีตาร์ครับ มณีครับมณี
ดำเนินการเนี่ยวันละ200นะครับเพื่อที่จะไม่ให้แออัด แนวปฏิบัติที่ทางผอ.ศูนย์ได้เพราะเนื่องจากเราเป็นรัฐมนตรีได้ ถ้าดำเนินการเสร็จแล้วนะครับขึ้นอยู่กับจังหวัด อีกกรณีหนึ่งคนที่ตรวจสุขภาพนะครับก็ครับแล้วก็นัดกับโรงพยาบาลแห่งชาติแล้วก็มานัดครับ ในส่วนนี้นะครับ โทษครับ ของคนเมียนมานะครับใบอนุญาตทำงาน1ปีนะครับเดิมเนี่ยตอนค่าใช้จ่ายแล้วก็ดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อได้รับบัตรก็ได้ยื่นตรวจสัญชาติพร้อมกันดำเนินการในการขอรับบัตรใหม่แต่ไม่รับแล้วก็ปลอดคนเฉพาะคนที่มีบัตรการจัดตั้งศูนย์ก็จัดตั้งที่สำนักงานจัดงานเป็นขั้นตอนที่จะกล่าวเรียนได้นะครับรับเอกสารส่วนข้างบนที่เรานั่งอยู่ขณะนี้ครับเป็นขั้นตอน
ศูนย์ที่รถท่านนะครับศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเสร็จนะฮะ ของจากปีที่แล้วที่ทำไปรอบที่แล้วนะฮะ แล้วก็พูดถึงรอบนี้อีกซึ่งเป็นไปตามมติของรัฐมนตรีการ ทำประเทศไทย เข้าสู่ระบบประกันสังคม ที่การตรวจ ระบบที่สากลการแรงงานเราเป็นที่ยอมรับกับสากลได้เรื่องของภาพพจน์เรื่องการค้ามนุษย์ นะครับดูแลเรื่องที่ถูกต้องนะครับส่วนที่
111ค่ะ เอ็ดค่ะ
อ๋อ ทำงานด้วย ทราบ
ต้องไปประเทศไปประกอบเป็นแล้วของได้
ได้
นี่ก็ ประชาสัมพันธ์แล้วก็มอบ
ไม่ต้อง
ดีจังไหน
หนึ่งมานโยบายสูงสองมาความรับผิดชอบ บ่ว่าสิงานประกันสังคม แค่นั้นแหละครับ